ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า เป็นศาลชั้นต้นตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรม จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกอบพระราชกฤษฎีกากำหนดจำนวน ที่ตั้ง เขตศาล และวันเปิดทำการของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเขตอำนาจครอบคลุม แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนได้แก่ จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ น่าน พะเยา แพร่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง และจังหวัดลำพูน เปิดทำการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เดิมมีอาคารที่ทำการตั้งอยู่ณอาคารศาลแขวงเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาได้มีประกาศคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม เรื่อง เปลี่ยนแปลงสถานที่ตั้งของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า จากอาคารที่ทำการหลังเดิมไปยังอาคารที่ทำการหลังใหม่ เลขที่ แปดแปดเก้า หมู่หนึ่ง ถนนสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา คณะผู้บริหารของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า ประกอบด้วย นายชาตรีหาญไพโรจน์ อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า นายธีรนันท์คุณารัตน์ รองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า นายนาวินมณีจันทร์ เลขานุการศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า โดยตามกรอบอัตรากำลังผู้พิพากษาในศาล กำหนดจำนวนผู้พิพากษาในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า ไว้ หก ท่าน แบ่งเป็น สาม คณะ และมีผู้พิพากษาอาวุโสในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า จำนวน สอง ท่าน ในส่วนงานธุรการ มีนางอุราวัลย์ นพนภาภรณ์ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า แบ่งการบริหารงานเป็น เจ็ด กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มงานช่วยพิจารณาคดี กลุ่มงานคลัง กลุ่มงานบริหารจัดการคดี กลุ่มงานบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ กลุ่มงานช่วยอำนวยการ กลุ่มงานเจ้าพนักงานคดี และกลุ่มงานเจ้าพนักงานตำรวจศาล รวมจำนวนข้าราชการศาลยุติธรรม พนักงานราชการ และลูกจ้าง ทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน การพิจารณาพิพากษาคดี ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สาม กล่าวคือ หนึ่ง คดีอาญาที่ฟ้องขอให้ลงโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมตามประมวลกฎหมายอาญาความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือทุจริตต่อหน้าที่ตามกฎหมายอื่นหรือความผิดอื่นอันเนื่องมาจากการประพฤติมิชอบ สอง คดีอาญาที่ฟ้องขอให้ลงโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือบุคคลที่กระทำความผิดฐานฟอกเงินที่เกี่ยวเนื่องกับความผิดตามข้อหนึ่ง หรือกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ กฎหมายว่าด้วยการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ หรือกฎหมายอื่นที่มีวัตถุประสงค์ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือประพฤติมิชอบ สาม คดีอาญาที่ฟ้องให้ลงโทษบุคคลในความผิดเกี่ยวกับการเรียกรับยอมจะรับหรือให้ขอให้รับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดหรือการใช้กำลังประทุษร้ายขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือใช้อิทธิพลเพื่อจูงใจหรือข่มขืนใจให้เจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการไม่กระทำการหรือประวิงการกระทำใดตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่น สี่ คดีอาญาที่ฟ้องขอให้ลงโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือบุคคลตามกฎหมายที่กำหนดให้เป็นคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ห้า คดีอาญาที่ฟ้องขอให้ลงโทษบุคคลที่ร่วมกระทำความผิดกับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือบุคคลตามข้อหนึ่งถึงข้อสี่ไม่ว่าในฐานะตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนหรือผู้สมคบ หก คดีเกี่ยวกับการจงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบหรือจงใจยื่นบัญชีและเอกสารดังกล่าวโดยข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ เจ็ด คดีร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะเหตุร่ำรวยผิดปกติหรือมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ แปด กรณีที่มีการขอให้ศาลดำเนินกระบวนพิจารณาอย่างหนึ่งอย่างใดก่อนยื่นฟ้องหรือยื่นคำร้องขอตามข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด แต่ไม่รวมถึง หนึ่ง คดีที่อยู่ในอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สอง คดีที่อยู่ในอำนาจของศาลเยาวชนและครอบครัวตามกฎหมายว่าด้วยศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว ผู้มีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบได้แก่ หนึ่ง อัยการสูงสุด สอง พนักงานอัยการ สาม ประธานกรรมการปปช สี่ คณะกรรมการปปช ห้า ผู้เสียหาย และในคดีร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะเหตุร่ำรวยผิดปกติ ผู้มีอำนาจยื่นคำร้องได้แก่ อัยการสูงสุดหรือประธานกรรมการปปช หรือคณะกรรมการปปช แล้วแต่กรณี ผู้พิพากษาในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สิบหก กำหนดสาระสำคัญเกี่ยวกับคุณสมบัติผู้พิพากษาในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบว่า ในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ให้มีผู้พิพากษาหัวหน้าคณะศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ซึ่งแต่งตั้งจากผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาล และผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ซึ่งแต่งตั้งจากผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้พิพากษามาแล้วไม่น้อยกว่า สิบ ปี ลักษณะพิเศษของวิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ในการพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนั้น มีการดำเนินกระบวนพิจารณาตามที่บัญญัติในพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งแตกต่างจากคดีอาญาทั่วไป กล่าวคือ เป็นวิธีพิจารณาคดีในระบบไต่สวน ที่ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของศาลในการแสวงหาความจริงจากพยานบุคคล พยานเอกสาร พยานวัตถุ และพยานหลักฐานอื่นใด นอกจากพยานหลักฐานที่คู่ความอ้างอิงได้ มีเจ้าพนักงานคดีเป็นผู้ช่วยเหลือศาลในการดำเนินกระบวนพิจารณา กรณีที่จำเลยหรือผู้ถูกกล่าวหา หลบหนีระหว่างถูกดำเนินคดี หรือระหว่างพิจารณาคดีของศาล จะไม่นับระยะเวลาที่จำเลย หรือผู้ถูกกล่าวหาหลบหนีมารวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความ และไม่นำกฎหมายเรื่องอายุความตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบแปด มาใช้บังคับแก่จำเลยที่หลบหนีไปในระหว่างต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษ ศาลมีอำนาจสั่งริบทรัพย์สินโดยโจทก์ไม่ต้องมีคำขอ การฎีกาจะกระทำได้ต่อเมื่อศาลฎีกาสั่งรับฎีกา เพราะเห็นว่าเป็นปัญหาสำคัญที่ศาลฎีกาควรวินิจฉัย อันเป็นการฎีกาในระบบอนุญาต นอกจากนี้ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สิบสาม ให้อำนาจแก่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ในการแต่งตั้งให้ศาลชั้นต้นอื่น ดำเนินกระบวนพิจารณาใดๆ อันไม่ใช่เป็นการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทแห่งคดีแทนได้ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า จึงมีคำสั่งแต่งตั้งให้ศาลชั้นต้นที่อยู่ในเขต มีอำนาจออกหมายจับ หมายค้น ผัดฟ้อง ฝากขัง และปล่อยชั่วคราวแทน รวมถึงการส่งคำคู่ความและเอกสารทางคดีแทนได้ สำหรับการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน และการบริหารจัดการคดีในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า นั้น ได้ดำเนินการตามนโยบายประธานศาลฎีกา และยกระดับการอำนวยความยุติธรรม และการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของผู้ที่เกี่ยวข้องในคดี ตลอดจนให้ความสะดวกแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีและประชาชนที่มาติดต่อราชการ และมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรมใหม่มาใช้สนับสนุนการปฏิบัติงาน ทั้งในส่วนการพิจารณาคดี และงานธุรการด้านต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีและประชาชนที่มาติดต่อราชการ สามารถเข้าถึงบริการของศาลได้โดยง่าย สะดวก ประหยัด รวดเร็ว เสมอภาค และเท่าเทียม เช่น โครงการยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวล่วงหน้าก่อนวันนัดฟ้องคดี โครงการแจ้งตอบรับการมาเป็นพยานศาลด้วยระบบ คิว อาร์ Code แทนการส่งไปรษณีย์ตอบรับ การจัดตั้งศูนย์คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในคดีอาญา เพื่อให้ความช่วยเหลือและคุ้มครองสิทธิแก่ผู้เสียหาย จำเลย และพยานในคดีอาญา การพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีการตั้งศูนย์ประสานงานดำเนินกระบวนพิจารณาทางอิเล็กทรอนิกส์ประจำศาล ทำหน้าที่ประสานกับคู่ความถึงความพร้อมก่อนวันนัด และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ติดตาม ส่งเสริม และสนับสนุนการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ การนำระบบการบันทึกคำเบิกความโดยใช้วิธีการบันทึกลงในวัสดุซึ่งสามารถถ่ายทอดออกเป็นภาพและเสียง ตามข้อบังคับของประธานศาลฎีกา ว่าโดยการบันทึกคำเบิกความพยานในคดีอาญา โดยใช้วิธีการบันทึกลงในวัสดุซึ่งสามารถถ่ายทอดออกเป็นภาพและเสียง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การใช้ระบบ ซี ออส ซึ่งเป็นระบบบริการข้อมูลคดีศาลยุติธรรม ที่คู่ความ ทนายความ และประชาชนสามารถใช้บริการเกี่ยวกับการยื่นคำร้อง คำขอต่างๆ ซึ่งเพิ่มความสะดวกและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของคู่ความ การใช้ระบบ e-notice ซึ่งเป็นการบริการส่งเอกสารและประกาศวันนัดไต่สวน โดยวิธีลงโฆษณาทางสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของคู่ความในการประกาศหนังสือพิมพ์ การใช้ระบบฐานข้อมูลหมายจับ เอ วิส ของสำนักงานศาลยุติธรรม ซึ่งเป็นระบบที่ใช้เชื่อมโยงระบบข้อมูลหมายจับกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานปปช กรมสอบสวนคดีพิเศษ และกรมการปกครอง ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกแก่เจ้าพนักงานตำรวจ เจ้าหน้าที่ปปช พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ และเจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง ในการยื่นคำร้องขอออกหมายจับ ทั้งยังสามารถตรวจสอบและค้นหาข้อมูลหมายจับ สถานะของหมายจับได้โดยง่าย การรับชำระเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง บัตรเครดิต บัตรเดบิต การรับเงินคืนไปจากศาลโดยการโอนเข้าบัญชีธนาคารแทนการจ่ายเช็ค เป็นต้น นอกจากนี้ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า มีการจัดทำโครงการส่งเสริมการประสานงานความร่วมมือด้านการยุติธรรม ของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ในเขตอำนาจศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านกระบวนการยุติธรรม ตลอดจนรับฟังปัญหาข้อขัดข้องในทางปฏิบัติของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม และร่วมกันหาแนวทางแก้ไขและป้องกันปัญหาข้อขัดข้อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า มีความมุ่งมั่นในการอำนวยความยุติธรรม และให้บริการประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อธำรงความเชื่อมั่นและศรัทธาของประชาชนต่อองค์กรศาลยุติธรรม